สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายที่เคารพรักสู่ผู้สุคนมื้อนี้พบพ้อกันกับพาแซ่บ Channel พามากิน นึ่งปลาค่ะนึ่งปลากระพงกับ
กับกุ้งเล็ก
นึ่งตำแจ่วของอีหลามีหยัง
ก็
ขัวกุ้ง ของอีหลามีขัวกุ้งน้อยค่ะใส่อีแม่ซิเบิ่งดู
ชิมเลยชิมเลย โอ้ยจะหยิบก็หยิบบักเยอะ
แป้งของเจ้าของมาค่ะกินข้าว ข้าวเหนียว เดี๋ยวทำนี่แหละจ้ะหนึ่งแต่มื้อเช้าอุ่นแต่มื้อเช้าเนี่ย มาค่ะแซ่บๆน้ำกันหนึ่งปลาหนึ่งผักตำแจ่ว
โอ้ ยกุ้งน้อย
ผักส้มปูส้มปุ๋ยอ่ะกินกับข้าวเหนียวปะกินข้าวเหนียวปะอีหยังผมคืออั่นนี่ออกอีแม่คือมัดให้ดีแล้ว
อ๋อเมื่อกี้ตอนผมเอาไปโดนอันนั้นอ่ะ มันชอบไปติดกับอันนั้นอ่ะ
ตำแจ่วค่ะ คั่วเองตำเองอันนี้ปลากระพง
ปลากระพงแล้วหนูกำลังจะแกะหัวกุ้ง
หนึ่งปลากระพง
แกะหัวกุ้ง ผมเข้าปาก
เห็นบ่ล่ะอีแม่ว่าคันอีแม่มัดให้ดีแล้วมันต้องเป็นจังซี่คนน่ะ
มาม่า
ตำนิ่น
อร่อยนะ
ตำนิ่นหรือตำดึง
อะไรนะ
ผัก
มันต้องแกะออกมาด้วยไม่ใช่ว่าเรากินแบบไม่แกะเลยอ่ะมันแกะได้ด้วย
เด้
เนี่ยผมแกะไปแล้วก็แกะได้เลย
กินปลาบ่อีแม่ป้อนปลา
ได้หมดแหละ หนูจะกินขากุ้งไปด้วยเพราะว่ามันแกะขากุ้งไม่ได้
เห็ดนางฟ้าค่ะพี่น้อง
โอ้ น้ำน้ำน้ำ
ผักปัง
อร่อย
เอาข้าวเหนียวปะ
เอาสิ ต้องแกะกุ้งหลายๆตัว ดูสิ กุ้งมาเป็นพันๆตัวเลยนะ
แม่ป้อน
บางตัวก็ไม่มีหัวบางตัวมีหัว แล้ว ซื้อแบบนี้มาทำ เนี่ยบางตัว หัวหลุด
อ่ะบัก มีกลางบ่นอลืม เบิ่ง มีกลางไหม
ไม่เลย
คุยแก้วค่ะพี่น้องค่ะ บวบ
อุ้ยยากุ้ง แกะหัวกุ้งเฉยๆ
เบิ่งจานข้าวแม่กับเบิ่งจานข้าวลูก <laughs>
เยอะกว่าอีก ชาติไหนที่กินหมด กุ้งเนี่ย กุ้งเล็กๆนี่
กินไม่หมดก็เก็บไว้กินตอนเย็น
ไปกินไม่หมดอีกละ เดี๋ยวไปกินพรุ่งนี้ โอ้ my god ว่าเหรอ นายต้องพูดเหมือน พี่ชายฝาแฝด ก็คือ ใครเป็นพี่ชายฝาแฝดไอ ใครหน้าตาเหมือนไอซ์ที่สุด และใครมีชื่อว่าไอซ์
ก็บอกไอซ์ขึ้นหรอ
คอมเมนต์มาบอกหน่อย จะมีแล้วไอซ์คนหนึ่งอ่ะ
เหรอ
ก็อยู่ในห้องอ่ะ ไอซ์คนหนึ่ง แต่ว่าเหนือในโลกนี้จะมีไอซ์อีกคนหนึ่ง ไอซ์อาร์ม อาร์ม เปิดเรื่องผีให้ดู จนท่านหนูกลัวหมดละ แกะซะไม่เหลือ แบบนี้แกะหมดแล้วก็รู้สึกว่ามีรสชาติข้างในขึ้นมาทันที เพราะเวลาที่เรากินแบบไม่แกะเนี่ยมันรู้สึกว่าไม่มีรสชาติเลย
เอาให้แม่ป้อน แม่กินนำแน่
ได้ อร่อยไหม
แซ่บ
แล้ว จะไม่แซ่บได้ไง ก็ของเขาเอามา
ปาดปั้นข้าว
ว้าย ไม่ใช่ว่าข้าวหมดในกล่องแล้วเหรอ
ปลากระพงนี่ซื้อแบบที่เขาเอามาเฮ็ดอันนึ่งบักนาวจังซี่ค่ะ แต่ว่าเอามานึ่งแบบลาวๆ หมักใส่เกลือใส่ รสดี
อ้าย อร่อยจริงๆเลย
นึ่งใส่ผักอีตู่
ไม่เอา
โอ้ ผักนางตู่ แซ่บคัก ตำแจ่ว
หมูก็แซ่บครับ แต่ว่าบางตัวก็ตัวใหญ่นะ เนี่ย บางตัวก็ตัวใหญ่
อีหล่ายับมาอีกหน่อยหนึ่ง
ก็อีหล่าหยิบกุ้ง
ท่านผู้ชมบ่เห็น
ก็อีหล่าหยิบกุ้งอยู่ เนี่ย บางตัวก็เท่ากัน บางตัวก็ใหญ่กว่า อุ้ย ตัวนี้เหมือนโดนแกะแล้วเลย งำงำงำ เหลือแต่หางวางไว้ มีติดอยู่ที่มือด้วย อร่อยหมดแหละ กุ้งน้อยหายาก มาม่าหนูว่ามีกุ้งบางตัวมาซ่อนอยู่ผักมาม่า
เหรอ
มาม่าลองดูให้ดีๆดูให้ดีๆ
ฮะ ได้กินทั้งกุ้งได้กินทั้งผักเลยแบบ มันบักแตงยังว่า
<laughs> มาม่าเนี่ย แล้วก็มี
มันอยากมา
มันอยากมาก็กินเลย
ฆ่ามันเลย
<laughs> ดูสิมีหลายตัวเลย กินได้โอ้ยตัวนี้มันแก่แล้วเลย บางตัวก็ตัวแก่ บางตัวก็ไม่โดด อร่อยจีปาก บอกไม่ถูกเลย แล้วก็มีกุ้งตัวที่สองมาซ่อนอยู่ในผักมาม่า
ตัวน้อยก็บางทีอีก
มันอะตัวน้อยกว่า มันก็อาจจะเป็นน้อง ที่ซ่อนอยู่ในนั้น เพราะว่ามันขอความช่วยเหลือเลยก็ไปหาพี่ ลาลาลาบ๊าบ้าลองปิดตา ท่านผู้ชมอยากรู้ว่าถ้าหมาว่าปิดตาจะสวยไหม ปิดตา
กินไปแค่เหรียญไร
ไม่
มีว่าป่าเนาะ
ไม่ กินกินทำไมจะไม่กินล่ะ ไม่ได้เล่นหนูจะให้กุ้งกับมาม่ากิน แค่หนูแกะหัวกุ้งออก หนูฉีกเนื้อมันออกหนูฉีกขามันออกแค่นี้หนูก็กิน กุ้งอย่างอร่อยอร่อยได้ละ
อ่ะลูกอ่ะ
ทำไมหนูกินไปกินมา
กินอีกไหมปลาเนี่ย
ถ้าหนูกินแปลว่าหนูจะกินอีก แกะ กุ้ง มา อ้าปากให้พร้อมนะ หนูจะป้อนนะวันแม่หนูจะป้อน <laughs> เหมือนกำลังให้อาหารปลา เนี่ย เอ้ามีหัวติดมาด้วยหัวที่หลุดออกแล้ว รู้หรือเปล่าว่าเรากำลังทรมานลูกกุ้งอยู่
เออ ทรมานก็บ่กินแล้ว เอามันไปปล่อยให้แล้ว
แต่ว่ากุ้งมันตายหมดแล้วนะ หม่าม้าเอาไปทำหมดแล้ว หม่าม้าซื้อตอนที่มันยังมีชีวิตอยู่ แล้วหม่าม้าก็ทำมาเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลย ไม่เหลือไว้ให้ปล่อยเลยเหรอ
เอา ปล่อยอย่างไรเนาะ ซื้อมากิน
เอา แต่ว่าเรายังเหลือปูนาที่เอาไปปล่อย เราเอาปูนาไปปล่อยด้วยกันไหม
บอกท่านผู้ชม วันนี้เราจะเอาปูนาไปปล่อยค่ะ เก็บปูนาได้หนึ่งตัว
ปั๊มน้ำมัน
อ๋อ
หนึ่งตัว ชอบหนีบมากเลย ก็เลยชื่อว่าหนีบ น้องหนีบ เป็นกำลังใจให้น้องหนีบด้วย ปูนาน่ะมันหนีบนู่นหนีบนี่ ก็เลยชื่อว่าน้องหนีบ แกะหัวมันออก
สิอิ่มแล้วค่ะ <laughs> เมื่อกี้หิว ยัดเอา ยัดเอา
เอา มันจะไปอิ่มได้ยังไง
อิ่มแล้วเว้ย
เอา
นี่แม่กินข้าวบักอย่างคัก
เอา ทำไมไม่เหลือที่ว่างในท้องหม่าม้าน่ะ หม่าม้าน่ะ ท้องใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม ก็ต้องเหลือที่ว่างอีกบานเลอะเลย จะมาบอกแบบนี้ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ
กินเลยลูก หยิบเอา
หรือว่าหนูกินเป็นตัวยังไม่แกะนะ น้ำ น้ำเนี่ย เราทำคลิปอ่ะ ก็ทำให้มันดีๆ หน่อย อะไรจะอิ่มไวแท้ หรือว่าโกหกท่านผู้ชมว่าจะอิ่มแล้ว
อิ่ม
จะอิ่มจริงๆ นะ จะขอร้อง เพิ่มข้าวให้หนูหน่อย
เอา
ข้าวมันน้อยไปอ่ะ
เอามัน
หยิบทั้งกุ้งหยิบทั้งหัวปลานี่แหละ หัวกุ้งอ่ะ กับกุ้งอ่ะ มันอร่อยไม่แพ้กัน แต่ว่าถ้าเป็นกุ้งใหญ่ก็อาจจะอร่อยกว่าตัวเล็กก็ได้
กินปลาเครื่องโต
มีน้ำด้วย น้ำก็อร่อยนะ เอ๊ะ ทำไมหนวดกุ้งชอบไปอยู่ในปาก เนี่ย หลายอันแล้วนะ ได้
เผ็ดบักพริก <laughs> เผ็ดคัก
หัวกุ้ง
สมอยาก
มีน้ำด้วย เอ๊ะ ขนกุ้งเข้าไปอีกแล้ว
อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง เทิงเผ็ด
ไม่
นะ บอกท่านผู้ชม ลาไปก่อนค่ะ
ทำไมอ่ะ หนูยังไม่กินเลย
มันว่าสิถ่ายเพิ่นของกิน ให้เพิ่นเบิ่งของกินจนอิ่มหมดไป
ก็กุ้งมันเยอะก็เลยกินช้า
มา ลาท่านผู้ชมก่อน เราค่อยกินต่อเนาะ
ทำไม
ขอบคุณค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปพาแซ่บแชนแนล ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เนาะค่ะเนาะ ทุกคอมเมนต์ว่า
เราจะพาท่านผู้ชมไปปล่อยปลาด้วยกันไหม
เราจะพาท่านผู้ชมไปปล่อยปู มีปูอยู่ตัวหนึ่งค่ะ
แล้วเราจะถ่ายคลิปตอนที่พวกเรากำลังจะไปปล่อยปูนะจ๊ะ
ค่ะ ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
กินต่อ
กินต่อได้ ปิดให้แม่ทำไมบ้าเนี่ย <laughs> ไปบ่ถึง